I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีข่าวอัปเดตของน้องๆเบมอนเท่าไหร่ แอดเลยขอทำสกู๊ปเกี่ยวกับน้องๆแทกุกไลน์ในอุตสาหกรรม K-POP มาให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นพลางๆก่อน มาดูสิว่าใน K-POP มีเด็กไทยคนไหนค่ายไหนบ้าง แน่นอนว่าจะต้องมีเจ้าชิกิต้าและน้องภริตาจาก Baby Monster ของเราแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของเด็กไทยเลยก็ว่าได้ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างจีนและเกาหลีทำให้เด็กฝึกจากประเทศจีนใน K-POP น้อยลง แต่ละค่ายเพลงในเกาหลีจึงหันมาสนใจตลาดไอดอลจากประเทศไทยและ Southeast Asia มากขึ้น ประกอบกับการที่มีรุ่นพี่คนไทยที่โด่งดังใน K-POP ปูทางมาให้ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่นิชคุณแห่งวง 2PM พี่แบมแบมแห่งวง GOT7 พี่ลิซ่าแห่งวง The Biggest Girl Group in the World Blackpink พี่มินนี่จากวง G-Idle พี่เต้นแห่งวง NCT และพี่สอนอดีต member วง CLC ค่ะ ประกอบกับการที่ประเทศไทยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดเพลงอาเซียน ถ้าวงไหนมีสมาชิกชาวไทยอยู่ในวงด้วย ก็จะได้ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นแน่น ๆ อย่างแน่นอน บวกกับเด็กไทยของเรามีความสามารถเก่งฉกาจแถมขยันขันแข็ง นิสัยใจคอความ friendly ขี้เล่นเป็นกันเอง รวมไปถึงความนอบน้อมตามแบบฉบับมารยาทคนไทยที่มักจะยกมือไหว้เสมอทำให้มีออร่าเปล่งความเป็นไอดอลอยู่ในตัว จนเป็นที่ยอมรับและสามารถก้าวเข้าสู่วงการ K-POP กันได้หลายคนเลยค่ะ โดยแอดจะขอเริ่มจากเด็กไทยที่ได้เดบิวต์ไปแล้วในปี 2023 นี้ก่อนนะคะ อ่ะ เริ่ม คนแรกน้องฮันเตอร์ประพังกรเลิศเกียรติดำรง สมาชิกวงไซเกอร์ บอยแบนด์น้องใหม่จากค่าย KQ Entertainment ที่มีสมาชิกในวงทั้งหมด 10 คน และน้องฮันเตอร์เป็นสมาชิกคนไทยเพียงคนเดียวท่ามกลางสมาชิกชาวเกาหลีทั้งหมด ในวงน้องฮันเตอร์อยู่ในตำแหน่ง Main Dancer Vocalist น้องมีความสามารถพูดได้หลายภาษาที่นอกเหนือจากภาษาบ้านเกิดแล้ว น้องยังพูดได้อีก 3 ภาษาได้แก่เกาหลีญี่ปุ่นและอังกฤษ ความสามารถที่โดดเด่นของฮันเตอร์ก็คือเรื่องการเต้นฮันเตอร์เป็นคนที่มีพลังในการเต้นสูงมาก เต้นแข็งแรงและมีเสน่ห์ล็อกท่าได้เป๊ะจัด body ได้สวยที่สำคัญ เล่นหูเล่นตาเก่งมากลูก โดยน้องฮันเตอร์เดบิวต์ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมปี 2023 ค่ะ คนที่ 2 น้องทอนธนาธรเรืองสุวรรณไอดอลที่ใช้ชื่อไทยของตัวเองเป็น stage name พร้อมประกาศให้ทั่วโลกรู้ถึงความสามารถของเด็กไทยคนนี้ ธนาธรสมาชิกวง The Win บอยแบนด์เกาหลีใต้น้องใหม่ภายใต้สังกัด With Us Entertainment ชื่อวง The Win เปรียบเสมือนกับสายลมที่ไม่ว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนไป แต่สายลมจะยังส่งมอบอารมณ์ความรู้สึก ความสุขและความสบายใจให้คงอยู่ด้วยกันกับเราในทุกช่วงเวลา มีสมาชิกทั้งหมด 7 คน น้องทอนอยู่ในตำแหน่งนักร้องนำนักเต้น เดบิวต์ไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2023 ค่ะ คนที่ 3 น้องนัตตี้อาณัชยาสุพุทธิพงศ์อีกหนึ่งเด็กไทยที่เดินทางไปตามความฝันในการเป็นศิลปินที่เกาหลี เป็นที่รู้จักในฐานะอดีตเด็กฝึกของค่าย JYP Entertainment ผ่านรายการ 16 เข้าร่วมรายการ Survival Idol School และเคยเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวในปี 2020 ล่าสุดน้องนัตตี้ก็ได้เดบิวต์อีกครั้ง โดยเปิดตัวเป็นหนึ่งใน member วงเกิร์ลกรุ๊ป Kiss of Life ที่ในวงประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 4 คน เป็นชาวเกาหลีใต้ 2 คน อเมริกัน 1 และคนไทย 1 คน น้องเดบิวต์ไปเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2023 ซึ่งตอนนี้น้องนัตตี้เป็นนักเต้นที่มีเสน่ห์ดึงดูดที่สุด สายตามีความมั่นใจเต็มเปี่ยม พร้อมเปล่งประกายเฉิดฉายในวงการเคป๊อปแล้วค่ะ คนที่ 4 น้องอันปัน ทะตะรสพร เพชรธารวัฒน์เด็กน้อยที่มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอล เลย cover เพลงของพี่ลิซ่า จนเพลงที่ cover นั้นมียอดวิวเข้าชมหลักล้านวิวแล้วค่ะ กลายเป็นไวรัลเป็นกระแสอย่างมากในปี 2021 ไม่ต้องแปลกใจในความสามารถการเต้นของน้องเลยนะคะ เพราะน้องเรียนการเต้นการร้องเพลงตั้งแต่อายุ 7 ขวบเลยค่ะ ปัจจุบันน้องอันปันเดบิวต์กับค่าย Choco Entertainment อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มิถุนายน 2023 ในชื่อวง Choco 1 and 2 น้องอันปันทำหน้าที่เป็น leader และเป็นนักเต้นใน unit Choco 2 unit คู่ชายหญิง ที่มีเจคกับน้องอันปันอยู่ใน unit นี้นะคะ เปิดตัวด้วยเพลงมันติดหูอย่าง Fruity Loops ต้องบอกเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ร้องเล่นเต้นทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงคนโปรดของพวกเรา คนที่ 5 น้องแคนนี่ ริราชาพรเดชาพิพัฒน์หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อ Stage Name ชิกิต้าแห่งวง Baby Monster ชิกิต้าเด็กไทยวัย 14 ปีที่มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอล ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน Final Lineup ที่ถูก train ในค่าย YG Entertainment ค่ายเดียวกับไอดอลของเธอ ด้วยระยะเวลาในการ train เพียง 1 ปี 6 เดือน ก็ได้เข้าร่วมวง และกลายเป็นน้องเล็กของวง Baby Monster วง rookie ปีศาจที่ถูกจับตามองมากที่สุดในขณะนี้ โดยสมาชิกของวงประกอบด้วย member ชาวเกาหลีใต้ 3 คนคือ AHYEON RORA HARAM member ชาวญี่ปุ่น 2 คน RUKA ASA และ member ชาวไทย 2 คนคือชิกิต้าและภริตา โดยน้องชิกิต้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านคลิป Baby Monster Number 3 Chiquita Live Performance ในเพลง Bedroom ของศิลปิน JJ Lin feat Anne Marie ที่หลังจากคลิปถูกปล่อยออกมาด้วยความสามารถและเทคนิคการร้องเพลงที่โดดเด่น ชิกิต้า from Thailand จึงได้รับคำชื่นชมมากมายจากผู้ชมทั่วโลก นอกเหนือจากความสามารถในการร้องแล้ว ชิกิต้ายังมีความสามารถในการเต้นที่มีเสน่ห์และทักษะการเต้นของน้องก็พัฒนาไปไวมากๆ จนครูฝึกและผู้อำนวยการฝ่ายผลิตอย่างยอนซอก ถึงกับเอ่ยปากชมว่าเป็นคนที่มีพัฒนาการไวที่สุดในวง บวกกับบุคลิกส่วนตัวของน้องชิกิต้าที่เป็นคนร่าเริงสดใสอยู่เสมอ เฮฮาไม่ห่วงภาพลักษณ์ใดๆ เลยทำให้ตกแฟนคลับได้มากมายทั้งไทยและอินเตอร์เลยค่ะ และแน่นอนกับคนที่ 6 น้องแพรภริตา บุญพักดีทวียศ หรือ Stage Name ภริตาแห่งวง Baby Monster สมาชิกชาวไทยอีกคนที่ได้รับการเปิดตัวให้เป็น Final Lineup ของวง Baby Monster น้องภริตาก็ไม่ธรรมดา เด็กไทยคนนี้ผ่านการออดิชั่นของ YG ด้วยอัตราการแข่งขันที่สูงถึง 1,226 ต่อ 1 โดยเพลงในการออดิชั่นของเธอคือ How You Like That ของวงรุ่นพี่ Blackpink และ Role Model ก็คือรุ่นพี่ลิซ่า น้องภริตาถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านคลิป Baby Monster Number 6 ภริตา Live Performance ด้วยเพลง What Other People Say ของ Sam Fischer and Demi Lovato คลิปเปิดตัวคลิปนี้ของภริตาได้โชว์ skill การร้องที่ทำให้คนดูอึ้งและจึ้งสุดๆ ด้วยพลังเสียงและเทคนิคการร้อง สำเนียงภาษาอังกฤษที่ยอดเยี่ยม หน้าตาที่น่ารักและเส้นเสียงที่ใสดั่งแก้วทำให้สร้างกระแสฮือฮาความชื่นชอบของน้องภริตาไปทั่วโลก โดนน้องตกไปตามๆกันตั้งแต่คลิปนั้นเลยค่ะ และนอกเหนือจากความสามารถด้านการร้องเพลงของน้องแล้ว เรายังได้เห็นเบื้องหลัง และรายการ Survival คัดเลือกสมาชิกวงใน The Last Evaluation ที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความน่ารักและความมีเสน่ห์ในการแสดงบนเวทีของน้องภริตา เห็นถึงความอดทนพยายามตั้งใจในการฝึกฝน แถมได้เห็นถึงความห่วงใยความอบอุ่นของน้องที่มีต่อสมาชิกในวง ทำให้แฟนๆเทใจ ทั้งรักและ support น้องภริตากันอย่างท่วมท้นเลยค่ะ และนี่เองเป็นเหตุผลที่ทำให้วง Baby Monster ได้รับการตอบรับจากสื่อและประชาชนทั่วโลกอย่างล้นหลาม แม้ว่าวงจะยังไม่ได้เดบิวต์ก็ตาม พวกเรารอกันได้เลยเดือนกันยายนนี้ member ชาวไทยอย่างเจ้าชิกิต้าและน้องภริตาจะต้องเป็นหนึ่งเพชรเม็ดงามที่รอวันเจิดจรัสบนเวทีในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้ทำแอดชุ่มชื้นหัวใจเหลือเกิน เพราะน้องๆหล่อ เอ้ย เพราะน้องๆเด็กไทยเก่งมีฝีมือกันรอบด้านมากๆเลยนะคะ เหลือเชื่อจริงๆ อายุยังน้อยแต่ทำได้ขนาดนี้แล้ว ต้องพัฒนากันไปได้ไกลอีกแน่ๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆเม้นมาสนับสนุนเด็กไทยกันได้เลย ให้กำลังใจ support น้องๆกันเยอะๆได้เลย แล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันไหม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์มาบอกเสนอแนะเพิ่มเติมก็เม้นบอกได้เลย แล้วแอดและทีมงานจะทำคลิปอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วย รักเพื่อนๆมากมาย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย